โอ้ แสงแดดหมวกก็ไม่ใส่ สวัสดีค่ะแอน
สวัสดีค่ะ
Family ค่ะ
แม่ดาแฟมิลี่
วันนี้มาทำอะไรคะ
วันนี้คู่หูจะมา พากันมาพัฒนาบ้านป้าอ้วนนะคะ
ค่ะ เพราะว่าอยู่ในช่วงของพวกเราเดือนพวกเราอยู่
จ้ะ
ค่ะ
ก็พัฒนาเก็บ
ค่ะ ทำความสะอาดเก็บหญ้าค่ะทำความสะอาดนะคะ
หญ้าเก็บเศษหญ้าทำความสะอาด
ก็ฝาก FC ชมคลิปอย่างน้อยประมาณสัก
5 นาทีด้วยนะคะ
นะเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ
ฝากด้วยนะคะ
อย่าลืมสั่งซื้อผลิตภัณฑ์ในช่อง
แม่ดาแฟมิลี่
แอน Family ด้วยนะคะ FC เพราะว่าสินค้าสำคัญมากเลยนะ
มีโปรอะไรบ้าง
มีโปรเดือนมิถุนา ก็มีเยอะและเยอะแยะเลยนะคะ แต่ว่า <laughs> เราจำโปรไม่ได้
จำไม่ได้
นะ ก็อย่าลืมนะโทรไปที่เบอร์ 0927947526
26
โอเค เดี๋ยวเราลุยกันไป
ไป
หมวก ไอเราก็ดูร่มอยู่ตรงนั้น
ตื่นมาก็ โอ้ ถุงมือก็ไม่ได้เอามา
แล้วบูทก็ไม่ใส่มาด้วยนะ
บูทก็ไม่ได้เอามานะคะ
บูทก็ไม่ใส่มา วันนี้เราก็จะมาพัฒนากัน ว้ายฟ้าก็ร้องมาแล้ว ฟ้าอย่าเพิ่งร้องแม่ อุ้ยแต่ฝนนี่มันถอนง่ายอยู่เด้อ มันไม่ได้ถอนยาก
แล้วเราเอาเก็บหญ้าออกแล้วเราเอาดอกไม้มาหว่านดีไหมแอน
หวานเลย
เนาะจะได้สวยๆเนาะ
จ้ะ
ที่สำคัญเราต้องพรวนดินก่อนนะ พรวนดิน
เราเคลียร์ก้อนหินเคลียร์ขยะก่อนไหม
ก็นี่ไง
นี่ไง
ก็ดินเอาไว้อยู่นี่แหละแต่ว่าเราเอาแค่
นี่ไง นี่ไง นี่ขยะนั่นเนี่ย
ก็นั่นแหละถึงบอกว่าเรามีถุงไหมนะ เราจะได้เก็บไง เก็บให้มัน ดูสวยงาม เก็บขยะ เก็บหญ้าออก แล้วก็เอาดอกไม้มาหว่าน แล้วมันก็จะดูสวยงาม
โอ้มะขามก็มี มะขาม ขึ้นใหญ่เลย
มะขามก็เอาออกไปเลย
ฮะ
มะขามก็เอาออกไปเลย เพราะว่ามันไม่ได้ปลูกอยู่แล้ว ถ้าเรามีถุงเดียวก็ ใส่ เอออันนี้ก็ตัดขึ้นไปหน่อยก็จะสวยดีเนาะ
อืม อันนี้เนาะ
อืม
เออแต่ว่าเราไม่ได้มีอันนั้นตัดดิ
ไม่ได้เอามาใส่
เราจะหาอะไรมาใส่ดีเนี่ย
ตรงไหนมีร่มบ้าง มองเริ่มมันหมหมบะ
แต่ถ้าเราเจอแล้ว
เจออะไร
นี่ไง
ถุงมา เออ ดีเลย แล้วลุงก็มาติดจำอยู่ตรงนี้
เราก็เจอขยะ
อืม พอแล้ว
โอ้หินล้วนๆเลย
พอแล้วแค่นี้ก็
นะแล้วจะพรวนได้เหรอ
ไม่ต้องพ่นพอแล้ว
เหรอ
อืม
แล้วทางโน้นน่ะ
เออแล้วหวาน
นี่ไง
ไม่ต้องพวนละ
แล้วมันจะขึ้นยังไง
ขึ้นหวานแล้ว
ขึ้นเลยใช่ไหม
เออหวานแล้วมันจะขึ้นเลย
ไปเอาพันมา เดี๋ยวเรากวาดรอ เออมามีแต่กลิ่นทุเรียน
หึ
<laughs>
เป็นทุเรียนไหม
เออก็ซื้อเขาช่วยซื้อเขาเนาะ
อืม ไปปิดตรงนี้ อันนี้ก็ใช้ลากหัว
เดี๋ยวเราก็กวาด รอตรงนี้ โอ้น่านอนนะตรงนี้น่ะ
เออ
เย็นสบายเลย น่านอนน่านอน
อ๋ออันนี้ที่กั้นประตู
นี่เรารู้แล้วนี่ตรงนี้ร่มดาด้านี่ ตรงนี้ร่มเรามาถอนหญ้าตรงนี้ดีกว่า
อืม
นี่ตรงรั้วนี่ เออเดี๋ยวร่มๆเราค่อยทำเราไปทำตรงร่มๆก่อนนะ FC เพราะว่า ดาด้าเองก็ โอ้ยทุ่งนาสวยมากเลยดูเข้ากับสีชมพูเลยทุ่งนาทางนู้นเขาก็หว่านข้าวนะ FC นู่น เขาหว่านข้าว นะ